สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก้อยก็จะพาทุกคนมาเปิดกระเป๋าค่ะ เวลาพาลูกออกนอกบ้านในวัย 0-3 เดือนเนี่ย ว่าก้อยพกอะไรกันบ้างนะคะ แต่วัยเนี่ยก็ไม่ค่อยได้ไปไหนมากมายนะคะ ก็คือจะมีก็คือไปหาคุณหมอ แล้วก็พอหลังจากหาคุณหมอเสร็จก็มีแวะกินข้าวกินกาแฟอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็เอาลูกไปด้วยเนาะ แล้วก็มีแบบตั้งแต่ 0-3 เดือนมาเนี่ย ก็คือมีไปหาหมอประมาณ 3-4 ครั้งเนาะ แล้วก็พาออกนอกบ้านเองแบบโดยที่ไม่ได้ไปหาคุณหมอเนี่ยก็ประมาณ 5-6 ครั้ง ก็คือจะประมาณนี้ แล้วก็ที่ไปสถานที่ไปก็จะไปที่คนไม่เยอะนะคะ เพราะว่าลูกยังเล็กอยู่ แล้วก็ไปใช้เวลาไม่ได้นานมากเนาะ ก็คือ 2-3 ชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ย ก็จะมีวันที่ไปหาคุณหมออาจจะ 3-4 ชั่วโมงนะคะ ของที่ไปก็จะเป็นเวอร์ชั่นแบบ Mini นะคะ เพราะว่าเรามีรถด้วยเนาะ บางอย่างก็จะไว้ในรถ เดี๋ยวไปรับชมกันนะคะว่ามีอะไรบ้าง หลักๆด้วยกันนะคะ ก็จะมี2กระเป๋าเนาะ คือเป็นกระเป๋าของลูกนะคะ แล้วก็กระเป๋าเกี่ยวกับนมนะคะ กระเป๋าของลูกเนี่ยก็จะเป็นพกเป็นไซส์นี้ ก็คือจะไม่ใหญ่มากนะคะ จะเป็นไซส์ประมาณนี้ จริงๆก็มีกระเป๋าหลายใบมาก แต่ว่าเวลาไปไม่ไกลก็จะพกอันนี้นะคะ เพราะว่ามันไม่ใหญ่เกินไปนะคะ เดี๋ยวมาเปิดให้ดูว่าข้างในมีอะไรบ้าง ก็คือกระเป๋าใบเนี้ย มันก็จะมีหลายช่องมากๆเลย เดี๋ยวจะให้ทุกคนดู มีซิปนะคะ นี่ก็จะมีโอ้ยัดเต็มเลย เดี๋ยวมาดูกันว่ามีอะไรบ้าง หลักๆเลยนะคะ ก็จะแบ่งเป็นช่องแพมเพิร์ส ก็จะมี ที่รองแบบใช้แล้วทิ้งนะคะ ก้อยก็จะใช้ของดูดูเลิฟ อันเนี้ยมันจะแผ่นเล็กหน่อย แล้วก็มีของโมบี้ อันนั้นจะแผ่นใหญ่หน่อยนะคะ แล้วก็แพมเพิร์สนะคะ ก็กลางวันก็จะใช้มามี่โปโกะกับแบมบี้สลับกันนะคะ อันนี้ก็จะเป็นอย่างนี้ แล้วก็มีทิชชู่แห้งนะคะ แล้วก็ทิชชู่เปียกแบบไซส์พกพา ก็จะมี2อันนะคะ ก็คือจะเป็น ทิชชู่เปียกของอองฟองนะคะ แล้วก็ทิชชู่น้ำเกลือของ Tiny Nose นะคะ แล้วก็สเปรย์แอลกอฮอล์แบบขวดเล็กนะคะ ยี่ห้อเนี่ยมันดีอย่างนึง คือเวลาเปิดทุกคนมันจะเป็นอย่างนี้ได้เลย เนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้ คือแล้วก็ปิดเลย มันไม่ต้องมีฝาบางทีเดี๋ยวฝาหายนะคะ นี่ก็จะเป็นช่องแพมเพิร์สเนาะ แล้วก็จะมีที่ใส่ ถุงขยะนะคะ ก็จะเป็น ถุงแบบถุงแป้งเนี่ย ก็จะติดไป 2-3 ใบ คืออันที่ก็ใช้ก็คือจะเป็นกล่องแบบนี้นะคะของโมบี้ ก็จะแบ่งมาใส่กระเป๋าประมาณ 2-3 ใบอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ จะมีพัดลมพกพานะคะ เผื่อลูกร้อนนะคะ แล้วก็ มี ผ้าอ้อม อเนกประสงค์นะคะ ก็คืออันเนี้ยเอาไว้แบบห่มขาลูกหรืออะไรอย่างเงี้ย ก็คือพกไปเผื่อไว้ แล้วก็มีผ้าที่แบบเอาไว้ให้นมนะคะ ก็คืออันเนี้ยจะเป็นผ้าที่แบบเอาไว้รองพับสามเหลี่ยม แล้วก็รองให้นมลูกนะคะ เสื้อจะได้ไม่เลอะเวลาลูกแหวะนมหรือว่านมไหลนะคะ แล้วก็ส่วนอันเนี้ยมันจะหนาหน่อยเนาะ อันนี้เอาไว้ซับ อันเนี้ยมันเปียกง่าย อันนี้เอาไว้รอง อันนี้เวลาแหวะนมก็คือไว้ซับ ก็จะพกไปเผื่อนะคะ แล้วก็ จะมีผ้าคลุมให้นม อันเนี้ยก็จะไปเผื่อด้วยกับผ้าพาดบ่านะคะ ผ้าพาดบ่า อันนี้ก็จะแพ็คไว้ในถุงซิปล็อกนะคะ แล้วก็ จะมีสมุดวัคซีน อันนี้ก็จะติดไว้ในกระเป๋านี้เลยเนาะ กระเป๋าเล็กเนี่ยส่วนใหญ่จะไว้เวลาไปหาคุณหมอนะคะ ต่อมาก็จะมีช่องอีกช่องหนึ่งแบบข้างในเนี่ยเป็นซิปอีกทีหนึ่ง ในช่องนี้นะคะก็จะมีชุดสำรองนะคะ เผื่อแบบลูกแหวะและเสื้อเปื้อนหรืออะไรอย่างเงี้ยก็กันไว้ก่อน แล้วก็มีหมวก แล้วก็มี ผ้าอ้อมสีขาวๆอีกผืนนึงก็คือเผื่อไว้นะคะ ในกระเป๋าลูกก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ แล้วก็ สมุดวัคซีนแค่นั้นเองไม่มีอะไรมากนะคะ อันนี้ก็จะเป็นประมาณนี้ อันนี้คือกระเป๋าลูก จะมีอันนี้เป็นที่รองเปลี่ยนแพมเพิร์สแบบหนาหน่อย เผื่อบางทีนะคะ เราไปแล้วมันไม่มีที่เปลี่ยนแพมเพิร์สอะ คือส่วนใหญ่ห้องน้ำมันชอบไม่มีบริเวณใช่ไหม บางทีเราต้องอาศัยโต๊ะนู่นโต๊ะนี่แล้วมันแข็ง เราก็จะมีเป็นแบบ เหมือนเป็นแบบที่รองเปลี่ยนแพมเพิร์สแบบพกพานะคะ อันเนี้ยก็จะติดไว้ในรถเนาะ เวลาแบบเหมือนมีรถเข็นในรถแล้วเวลาเราใช้รถเข็นเราก็จะเอาเนี่ยไว้ใต้รถเข็นอีกทีนึงนะคะ เผื่อได้ใช้ มาเป็นกระเป๋าเกี่ยวกับนมของลูกบ้างนะคะ ตอนเนี้ยลูกก็ยังกินนมแม่ 100% นะคะ ก็จะมีการพกแบบกระเป๋านมก็คืออันเนี้ยไปในนี้นะคะ ก็ส่วนใหญ่จะเอาไว้ในรถเนาะ แล้วก็พกขวดนมที่จะกินอะลงไปแค่นั้นนะคะ เพราะว่า ช่วงนี้เรายังไปใกล้ๆเนาะ เวลามีอะไรก็ยังมาเอาที่รถได้อยู่นะคะ หลักๆเลยก็จะมีนี่ อันนี้เป็นขวดเก็บความเย็นของ Momcozy อันนี้คือดีมากทุกคน ข้างในเดี๋ยวก็จะเปิดให้ดู คือเขาจะมีแบบที่เก็บความเย็นอะมาให้เลย ก็คือเราเอาไว้แช่ในช่องฟรีซแล้วก็เอามาใส่แล้วความเย็นมันอยู่ได้นานมากๆ ทุกคนอยู่ได้แบบ 6-7 ชั่วโมงเลยอะ มันจะเป็นอย่างนี้นะคะ แล้วข้างในอะมันมี2ก้อนอย่างนี้ แล้วเวลาเราอะเอานมพกออกนอกบ้านเราก็จะเอานมใส่ในขวดของเขานะคะ อันนี้เป็นขวดของ Momcozy ก็จะใส่ลงไปได้ ขวดนมของพีเจียนก็ใส่ลงไปได้เหมือนกันนะคะ แต่ว่าช่วงนี้ก็ใช้ของฟิลิปมันใส่ไม่ได้เนาะ มันอ้วน กว่า ก็จะเป็นอย่างนี้ หลักๆก็จะเอานมมาใส่ในขวดเนี้ย แล้วก็พกไป นะคะ ข้างนอกเนาะ แล้วก็ จะมีขวดอันเนี้ยเปล่าๆอีก1ขวดนะคะ เวลาปั๊มนม ข้างนอกเผื่อเป็นช่วงเวลาที่เราต้องปั๊มนมพอดี ก็จะปั๊มนมด้วย เครื่องปั๊มนม hands-free นะคะ แล้วก็เอาใส่ในนี้อีกทีหนึ่งแล้วก็เอามาแช่เก็บไว้นะคะ มันก็จะช่วยรักษาอุณหภูมิให้น้ำนมนะคะ เย็นอยู่ตลอดเวลา ก็จะมีขวดนมนะคะ ใส่ถุงซิปล็อกอันนี้ไว้ ก็จะเอาไปประมาณ2ขวดเนาะ คือเผื่อไว้ เผื่อเป็นช่วงที่แบบคาบเกี่ยวลูกหิวเร็วหรืออะไรอย่างเงี้ย เพราะว่านมมันอยู่ได้2ชั่วโมงเนาะ เผื่อแบบอยู่ข้างนอกนานกว่า2ชั่วโมงเงี้ย แล้วลูกหิวพอดีมันก็จะมีขวดสำรองเนาะ แต่โดยปกติแล้วก่อนออกบ้านนะทุกคน ก้อยก็จะทำให้ลูกอะกินนมให้เสร็จก่อน แล้วก็จับเลย แล้วถึงจะออกนอกบ้านนะคะ มันก็จะทำให้เวลาที่เราจะต้องไปกินนมข้างนอก มันก็จะอยู่ที่ประมาณ1มื้อ นอกจากบางครั้งจริงๆที่มันไม่ตรงจังหวะกับลูกตื่นกินนมพอดีอย่างเงี้ย เราก็จะพกนมอะที่พร้อมดื่มอย่างเงี้ยออกไปด้วย เพราะว่านมเนี่ยมันจะมีระยะเวลา2ชั่วโมงใช่ไหม บางทีออกไปก็คือกินพอดี แล้วก็เราก็จะพกขวดแบบเนี้ยเผื่อไป2ขวดอีกเช่นกันนะคะ เผื่อกันไว้ก่อนเลยเนาะ ก็เผื่อว่าแบบ มันฉุกเฉินอะไรมันก็มีให้เปลี่ยนนะคะ แต่ส่วนใหญ่แล้วก็จะเฉลี่ยกินข้างนอกประมาณ 1-2 มื้อเท่านั้นนะคะ อย่างที่บอกอะค่ะว่าลูกก้อยเป็นคนไม่กินนมเย็น เพราะฉะนั้นเวลาออกนอกบ้านก้อยจะต้องทำมีอุปกรณ์ที่ทำให้นมอะพร้อมดื่มโดยที่ไม่เย็นก็คือให้มันอุ่นนิดๆนะคะ ก้อยก็จะพกแบบนี้ไปเป็นแก้วเก็บความเย็นนะคะ อันนี้เป็นของ Rock Rock อันเนี้ยดีมากทุกคน เพราะว่าวันหนึ่งเราก็สามารถมาเปลี่ยนเป็นอาหารบดได้ มันเก็บความร้อนนะคะ อันเนี้ยก้อยก็จะก่อนออกบ้านก้อยก็จะใส่น้ำร้อนนะคะ ไปประมาณขนาดนี้ แล้วก็ปิดฝา มันก็จะร้อนอยู่ใช่ไหม แต่มันจะร้อนมากนะ แล้วพอเวลาก้อยจะอุ่นนม ก็จะพกน้ำเปล่าไปอีกขวดหนึ่ง แล้วก็เทผสมเพื่อให้อุ่นนะคะ แล้วก็เวลาให้ลูกทานก็จะเทนมที่เราแช่ในขวดเก็บความเย็นใช่ไหม เทใส่ขวดแล้วก็เอาขวดอะมาจุ่มเนี่ยนะคะ เพื่อให้มันอุ่นพร้อมรับประทาน เพราะว่าลูกก็เป็นคนไม่กินนมเย็นค่ะ แต่จริงๆแล้วนะคะ ถ้าเกิดเราไปร้านอาหารเนี่ย เราก็สามารถขอร้านอาหารเนี่ย ใส่น้ำอุ่นมาในแก้วแล้วเราก็อุ่นได้นะคะ แต่ว่าบางครั้งอะเราไม่ได้ไปร้านอาหารไง มันไม่ตรงจังหวะกับที่เราออกไปกินข้าว เราพกไปไว้มันก็ดีกว่าเนาะ แต่สำหรับลูกใครนะคะที่สามารถกินเย็นได้ก็คือง่ายเลย ไม่ต้องพกของเยอะแบบก้อยนะคะ แต่ว่าลูกก้อยไม่เอาเลยนะคะ มันเลยทำให้ก้อยอะไปซื้อตัวนี้มาค่ะทุกคน เป็นเครื่องอุ่นนมแบบพกพา ตัวเนี้ยก้อยเพิ่งซื้อมายังไม่ได้ลองใช้จริงจังนะคะ ลองแค่แบบว่ามันใช้ได้เฉยๆ ตัวเนี้ยมันจะเป็นแบบเปิดอย่างนี้ แล้วก็เอาขวดนมอะใส่ลงไป แล้วก็คว่ำอย่างนี้ใช่ไหม เอาขวดนมใส่อย่างนี้ แล้วก็คว่ำอย่างนี้ แล้วก็อุณหภูมิจะมี 37 40 45 50 ซึ่งเป็นอุณหภูมิที่เหมาะกับการชงนมอยู่แล้วนะคะ คือนมไม่ร้อนเกินไปอย่างเงี้ย แต่ว่าด้วยความที่ตรงเนี้ย มันจะเป็นแบบสามารถใส่ได้กับขวดนมบางรุ่น ตัวนี้เหมือนจะใส่ได้กับเฉพาะพีเจียน มันเลยทำให้ก้อยยังไม่พกไปนะ เพราะตอนเนี้ยลูกก้อยกินฟิลิปนะคะ นอกจากเวลาไปต่างจังหวัดก็จะติดไปหน่อย แล้วก็จะเอาขวดพีเจียนไปด้วย เวลาจำเป็นจริงๆอ่ะเราก็จะเอานมอ่ะใส่ในขวดพีเจียนแล้วก็อุ่นก่อน แล้วก็ค่อยเทใส่ในขวดฟิลิปอีกทีนึง ก็อาจจะยุ่งยากนิดนึงนะคะ แต่จริงๆอ่ะก็เห็นมันมีบางยี่ห้อก็คือเขาจะมีอะแดปเตอร์เปลี่ยนสำหรับยี่ห้อขวดนมต่างๆ แต่ก็ยังไม่ได้ลองสั่งมานะคะ ก็คือลองอันนี้เนาะมาก่อนนะคะ แล้วก็ขนาดมันก็กำลังดีด้วย ก็พกพาได้ ที่พกไปก็จะประมาณนี้เนาะ แล้วก็ในรถก็จะมีรถเข็นเด็กนะคะ ก็มีผ้าคลุมให้นมอีกอันนึงที่แบบบางครั้งเราต้องปั๊มนมในรถนะคะ ก็จะเป็นผ้าคลุมแบบลื่นๆเลย อันนี้ก็จะแบบเอาติดไว้ในรถนะคะ อันนี้เป็นของอะไรมาม่าเบลล่านะคะ นี่ก็ลายน่ารักมาก แต่ว่าอันเนี้ยมันจะมีโค้งนิดนึงเนาะ ก็จะสวมหัวนะคะ นี่ก็จะเป็นอย่างนี้ แต่อันที่พกไปอ่ะมันจะเป็นของแกนนี่เบน อันที่พกไว้ในกระเป๋านะคะ อันนี้ไว้จะไว้ในรถเนาะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ขาดไม่ได้นะคะ ก็จะเป็นเครื่องปั๊มนมแบบ hands-free ก็ใช้ของ Momcozy รุ่น M5 นะคะ หรือว่า M5 เนาะ ตัวเนี้ยก็ใช้แล้วก็ชอบมาก คือบางคนบอกว่าเครื่องปั๊ม hands-free อะไม่เกลี้ยงเต้า แต่สำหรับก้อยนะรุ่นเนี้ยคือดูดลึกดูดดี ดูดนิ่มไม่เจ็บนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าเกลี้ยงเต้านะ ก็จะเป็นอย่างนี้ นี่เขาก็จะมีมาให้นะ นี่ ก็จะเป็นกระเป๋าน่ารักมากนะคะ แล้วก็ในกระเป๋าเนี้ยก็จะพกถุงเก็บน้ำนมใส่ในซิปตรงนี้ด้วยนะคะ อันนี้ก็จะแบบมีเนี่ยเวลาใช้งานก็คือใช้ได้ 30 นาทีเนาะ ก็คือพกไว้นะคะ เผื่อรอบที่เราจะต้องปั๊มนมแล้วเราอยู่ข้างนอกพอดีก็ว่ามันสะดวกดีเนาะ แล้วก็เวลาที่แบบเราอะ ปั๊มนมเสร็จอย่างเงี้ย เราก็ถอดอันนี้ออกใช่ไหมคะ แล้วเราก็มันก็จะมีอันเนี้ย แล้วเราก็เทใส่ขวดเนี่ย เก็บ แล้วก็เอาไปเก็บใน ขวดทำความเย็นอันนี้อีกทีหนึ่งนะคะ ก็รู้สึกว่าอันเนี้ยดีมากๆเลยราคาสูงนะ 2,000 กว่าบาท ตอนแรกคิดอยู่นะ เพราะว่าตอนแรกมีกระเป๋าเก็บความเย็น แล้วก็เป็นไอซ์แพ็ค แต่ว่ารู้สึกว่าตัวเนี้ยไอ้ข้างในอ่ะที่เป็นกลมๆรีๆข้างในเนี่ย มันเก็บความเย็นได้ดีมาก ก็เคยออกไปแบบ4ชั่วโมง 5 ชั่วโมง คือนมก็คืออุณหภูมิเย็นเหมือนแบบอยู่ในตู้เย็นเลยอันเนี้ย อันนี้เราจะเอาไว้แช่ในช่องฟรีซก่อนนะคะ แล้วก็เอามาใส่ในนี้ แล้วก็อันเนี้ย มันก็สามารถใส่ได้อีกอันนึงนี่ แล้วก็จะเก็บนี้นะคะ นี่ ก็รู้สึกว่ามันพกพาโอเค แล้วก็ ความเย็นคงที่ดีนะคะ อันนี้ก็ชอบมากๆเนาะ ก็จะประมาณนี้สิ่งที่ก้อยพกออกนอกบ้านในเวอร์ชั่นที่แบบ อยู่ในเชียงใหม่ไม่ได้ไปไม่ไกลไปข้างนอกแบบแค่แบบไปหาคุณหมอกินข้าวแวะร้านกาแฟ อะไรอย่างเงี้ยนิดๆหน่อยๆก็จะอยู่ที่เฉลี่ย2ชั่วโมงถึง4ชั่วโมงเท่านั้นนะคะ แล้วก็ จะประมาณนี้ <laughs> ส่วนรถเข็นเด็กก็จะคือติดไว้ในรถเลยนะคะ แล้วก็คาร์ซีทที่ขาดไม่ได้เนาะ ในช่วงวัยเล็กๆเนี่ยคาร์ซีทยังต้องหันหน้าเข้าเบาะอยู่นะคะ ก็อย่าลืมนะคะว่าทุกการเดินทางต้องนั่งคาร์ซีทนะทุกคน ไม่งั้นแบบความอันตรายมันอยู่ได้ทุกที่เนาะ ให้ลูกปลอดภัยไว้ก่อนนะคะ ก็หลักๆก็จะมีประมาณนี้นะคะ แล้วก็ส่วนรถเข็นเด็กเนี่ย สิ่งที่ก้อยจะพกไปเนี่ยรถเข็นเด็กอีกก็คือจะมีเบาะเนาะ แล้วก็มีผ้าห่มบางๆพกไปอีกหนึ่งผืนนะคะ เผื่อกรณีแบบไปที่ไหนแล้วมีแดดแรงหรือมีลมแรงหรือหนาวก็คือเอามาห่มได้นะคะ ทั้งหมดทั้งมวลก็จะประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวไว้คลิปหน้านะคะ ก้อยจะพาทุกคนแบบมาเปิดกระเป๋าในเวอร์ชั่นที่ใหญ่กว่านี้ค่ะ เป็นเวอร์ชั่นที่แบบเวลาไปต่างจังหวัดอะไรอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวยังไงวันนี้ไปก่อนนะคะ ไปละค่ะ บ๊ายบาย